สวัสดีครับ ผมบูล Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ เคยมีลูกค้านะครับถามผมนะครับในส่วนของการ Verify นะครับ แล้วเราต้องการเอาก้อนหลัง Verify เนี่ยไปใช้งานจริงนะฮะ ก้อนหลัง Verify นะครับ คืออะไรนะครับ ก็คืออย่างเช่นผมเลือก Verify นะครับ เป็นในรูปแบบของ 3D Dynamic นะครับ ผมเซตตรงนี้นะครับเป็นนะฮะละเอียดเลยเป็นแบบไฟล์นะครับ นะครับ เฉพาะ Operation เดียวนะฮะ ก็คือก้อนสีน้ำเงินที่เราได้ตรงนี้นั่นเองนะฮะ แต่ก้อนสีน้ำเงินที่เราได้ตรงนี้เนี่ย โดยปกติแล้วมันไม่ค่อยละเอียดนะครับ แล้วผลลัพธ์นะครับที่ได้ก็คือเป็นไฟล์ facet นะครับ เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้ 100% นะครับ แต่ผมมีไอเดียหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเอา output นะครับ ตัวก้อนตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นก้อน solid ได้ นะครับ ถ้าเกิดผมซูมดูก้อน facet เนี่ย พวกขอบพวกอะไรพวกนี้มันจะไม่ใช่ขอบจริงนะฮะ มันคล้ายไฟล์ STL เลยนะครับ มันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ แม้ว่าเราปรับละเอียดแล้วก็ตามนะฮะ คราวนี้มาดูไอเดียที่ผมนะฮะจะแนะนำนะฮะ คืออันดับแรกเลยนะครับ ผมมี operation แบบเดิมที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยแหละนะฮะ คราวนี้นะครับผมสวิตช์ไป modeling สักนิดหนึ่งนะครับ modeling สักนิดหนึ่ง นะครับ ผมก็ทำการ extrude นะฮะ สร้างก้อนตัวชิ้นงานขึ้นมาใหม่จากผิวด้านล่างนะฮะ ผมใช้เป็นแบบ face edge นะครับ ก็คือขอบนี้ นะครับ ส่งถึงด้านบนนะครับ ผมใช้ snap to object นะครับ ถึงผิวนี้ นะครับ ก็คือ 65 มิลนะครับ แล้วก็ boolean เป็น none นะครับ โอเค นะครับ ผมมีตัวก้อนใหม่มาละนะครับ ปรับโปร่งแสงสักนิดหนึ่งนะฮะ สี สักหน่อยนะครับ โอเค คราวนี้ผมกลับไปที่นะครับ manufacturing คืน นะครับ ใน manufacturing นะครับ ผมก็ทำการนะครับ ไปเปลี่ยนตัว workpiece จากของเดิมนะครับ ที่กลายเป็นที่เคยเป็นก้อนนะครับ ก้อนชิ้นงานเนี่ย ผมก็นะครับ shift นะครับ คลิกซ้ำแล้วก็เลือกก้อนนี้แทนนะครับ ผมเลือกก้อนใหม่แทน แน่นอนว่าหลังจากเราเลือกก้อนใหม่นะครับ ตัว geometry ทั้งหมดนะครับจะตัว operation ทั้งหมดจะเป็นสีแดงนะครับ คราวนี้มาดู step ต่อไปนะครับ step ต่อไปเนี่ยผมคลิกขวานะครับบน operation นะครับ เลือกไปที่นะครับ ตัว tool path นะครับ แล้วก็ Gouge Check นะครับคำสั่ง Gouge Check ก็คือเช็ค collision นะครับ ระหว่างตัวชิ้นงานกับตัว tool แน่นอนว่านะครับชิ้นงานผมเปลี่ยนนะครับ ก็คือตันหมดเลยนะฮะแต่ tool path เนี่ยวิ่งไปในเนื้อชิ้นงานนะครับ tool path เกือบทั้งหมดนะครับจะเกาทั้งหมดเลย นะครับ ผมก็นะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะมี stop ด้วยผมติ๊ก stop ออกนะฮะแล้วก็โอเค นะครับ continue นะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ก็นะฮะเกิดนะฮะ collision นะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ step ต่อมาผมไฮไลท์นะครับ ด้านบนเพื่อที่จะให้เกาทั้งหมดทุกนะฮะ sequence ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับทำงาน นะครับ ผมเลือก intersect with part นะครับ process นี้จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเลือก intersect with part นะครับ นะครับเรียบร้อยละนะครับก็ใช้เวลาของผมเองน่าจะประมาณ 3-5 นาทีนะครับก็แล้วแต่นะครับ operation ซับซ้อน motion เยอะหรือไม่เยอะนะครับ นะครับแล้วผมก็โอเค คราวนี้นะครับสิ่งที่เราได้ก็คือนะครับตัวที่เป็นก้อน solid นะครับผมทำการ refresh นะครับออกเอาเส้น toolpath ออกไปก่อนนะฮะ ก้อนสีแดงๆคือก้อน solid ละนะครับผมไปที่ modeling นะครับไปที่ modeling นะครับชิ้นงานหลักผมอาจจะทำการ hide ไปก่อนนะฮะคราวนี้ก็จะเหลือก้อนที่ผม extrude นะฮะกับก้อนที่ตัวโปรแกรมมัน gen มาให้นะครับอีก3ก้อน นะครับผมก็ใช้คำสั่งนะฮะ subtract นะครับ subtract นะครับเลือกตัวนะครับตัว tool target นะครับแล้วก็ตัว tool นะครับแล้วก็ โอเค นะครับอันเนี้ยนะครับก็จะเป็น geometry จริงนะครับที่มีขอบจริงนะฮะที่มีขอบจริงแล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเอาไปเป็นแบงค์นะครับหรือจะเอาไปทำ report หรือว่านะครับเอาไปใช้นะครับประโยชน์อย่างอื่น นะครับ